หน้าต่อตาเลยครับ เมื่อกี้เห็นลูกโคกนะครับปลาชะโดเมื่อกี้ อยู่แถวนี้ครับ นี่นู่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทันไหมครับ ลูกโคกปลาชะโดครับเมื่อกี้ ไม่รู้แม่มันอยู่ไหนครับเห็นแต่ลูกมัน ปลาขึ้นดีมากเลยครับ เมื่อกี้ลูกปลาโคกมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เห็นกันไหมครับเห็นกันไหมครับ ลูกโคกครับ ปลาขึ้นเยอะดีมาก ฝนตกปุ๊บปลาขึ้นปั๊บ ไม่ทันไม่ทัน